สวัสดีค่ะพบกับช่องเอ็นด้ากับ
ค่ะใช่ไหม ได้กับเพียวหน้า
วันนี้เรามาอยู่ที่พิษณุโลกเอ่อตอนนี้เราจะพาไปดูสัตว์นะคะ ไปกันเลย
เอ้ยเอ้ยจะมากัดมาม่าเออน้องอุ้มได้แล้ว
เจาะไปกินเนี่ย
อืมกินสะอาดด้วยนะ
อีกามา อีกามาเอาไปกิน
กินเกลี้ยงเลย
อืมก็ดีอะยังกินสะอาด
โอ้ย นี่อะไรอ่ะ
เหยียบไง เหยียบ เนี่ย
ลูกมัน
ตามหนูมานี่อันนี้มีเป็นแกะชื่อสิบเก้านะคะแม่ที่จริงเขามีแม่แต่แม่ไม่เลี้ยง นี่ไม่ใช่สิบเก้าไปแล้วก็แล้วแล้วเราต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูแกะทั้งหลายอยู่ในนั้นนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวพามาดูไก่ก่อนนะคะ อันนี้เป็นค่ะ อันนี้เป็นของลูกเจี๊ยบ อันนี้เป็นของเก็บเจี๊ยบนะคะ
อันนี้เป็นลูกไก่นะคะเราต้องเลี้ยงไว้แยกกับพวกแม่แม่
ลูกไก่เก็บเจี๊ยบ แม่แม่
แม่แม่ๆจะอยู่ฝั่งนี้
เพราะว่าแม่งั้นแบบ
มันมันมากัดมาม่ามันจิกมาม่า
ไม่งั้นไป ไปใส่ไปที่ตรงอื่นกันไปตรงอื่นกันก่อนค่ะ
ตกใจ เอามา คือเราต้องเลี้ยงไก่เนี่ย ไว้ฝั่งนี้ตัวใหญ่ ๆ เพราะว่าถ้าเอาตัวเล็กๆเข้าไปปุ๊บเขาจะไปเหยียบ
ใช
ลูกจ่นตายเลย
ใช่
นี่เราก็เลยต้องแยก
ไว้อยู่ในนี้
ไก่ตัวจ้อยไว้ทางนี้กันนี่
ได้ อือฮึ
เต็มไปหมด
ผมมามันจะมาติดหนูไหมมา
นี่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 ดูดูไก่มันจะมาจิกขา
เอ้ยมีไก่ยุกเก็บตามมานี่ต่อค่ะ
ต่อมาต่อมาไปไหนต่อ
ตามนี่มาลูกแกะ
อันนี้เป็นที่เลี้ยงแกะค่ะ อุ้ยมีเจี๊ยบ มีไก่วิ่งตามหนูมาลูก
มีเจี๊ยบ มันตามหนูมาเหรอมีเจี๊ยบนะไม่มีมีแกะนะคะ
อันนี้คือคอกแกะนะคะ เราจะเลี้ยงแกะกันไว้ในนี้
นี่เขาจะร้องแบบเสียงดัง
นี่เดี๋ยวเขาจะเตรียมตัวกันออกมา เดินเล่นข้างนอกกันแล้ว
ใช่ แล้วก็มีมีแม่นะคะสามลูกสามตัวคนนะคะ
สามตัว
สามตัว
อ่า เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อคะ
พาเดี๋ยวพาไปดูเป็ดห่านค่ะมาไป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 อันนี้เป็นกรงเป็ดห่านนะคะ นี่จะมีทั้งสีขาวกับสี เอ่อดำแล้วก็มีห่านนะคะ ที่ห่านมีสามตัวแต่ตายไปตัวหนึ่งนะคะ แล้วมันก็มีน้ำให้ว่ายน้ำด้วย
อ่าไหนดูน้องสิน้องทำอะไร
น้องเล่นกับสิบเก้าอยู่ค่ะ
อ่าน้องจะอุ้มสิบเก้าเหรอคะ อุ้มไงลูกอ่ะน้องอุ้มสิบเก้า
มาฝากหน่อย
เอ อน้องอุ้มได้แล้ว
ล็อกคอเลยอะ
ไหวไหมเนี่ย
ต้องให้กินน้ำ
อ่าวางเลยให้เขากินนม
ถ้าเดี๋ยวพาไปพาไปดูร้านนี้มันเป็นบ้านนะคะ
วางเลยวางเลย เนี่ยเดี๋ยวเขาจะเดินตามมา มาสิบเก้ามา
ดูน้องกัน
แม่
มาดูน้องกัน
สิบเก้า
อันนี้มาลูกห้ามไปลูก
คอ
สิบเก้าจะไปหาแม่
สิบเก้าสิบเก้า
ไปหาป๊าป๊า
เนี่ย
หมอหาป๊าป๊า
สิบเก้าไปหามาม้า
ต่างคนต่างไล่
อันนี้อารมณ์เหมือนเลี้ยงเลี้ยงลูกจริง ๆ ไล่ลูกไปหาแต่ละคน
ตัวอี้อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ศาลาโน่นอ่ะสิบเก้าป่ะสิบเก้า
อ๋อ
เพิ่งเล่นโจอี้เสียให้อาหารก่อน
สิบเก้ากินนมลูก
ช่วยให้อาหาร
มา มาปอน
มันเล่นกล้าเรามันวิ่งไป
อ่า องศานี้นะ
ไล่ไก่ด้วยอะ
จับ จับตรง จับตรงอีจับก็ได้ลูก อ่า ต้องสูงประมาณนี้ ใช่ เขาจะดูดได้ ถ้าต่ำลงแล้วมันจะ
ไม่รู้
เออมันจะมันจะเขาจะดูดไม่ได้
ไหนอ่ะ อืมมันจะดึงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่อย่างนี้แหละ
ก็ลังเขาไว้หน่อย
เออ ถ้าเขาดันมาเราไม่ต้องถอยนะลูก เราก็เหมือนกับดันเขาไว้หน่อย จะได้ดูดกันได้พอดี อืมโหดูดิหิวหิวกินแป๊บเดียวจะหมดขวดแล้วลูก
นี่มันดอกอะไรอะพี่
ถ้าไปเอาไม้มาก่อนนะคะ
ไม่ได้อย่าเพิ่งโดนเห็นดอกนี่ไหม
ไม่มีไม้
เห็นดอกนี่ปะ
เห็น
ไม่เห็นใบมันไหม
เห็น
เดี๋ยวลองจับใบมันดูสิแตะเฉยๆอะแค่แตะเฉยๆ
ไหนไหนไหน
เออแค่แตะเฉยๆนี่ใบใบใบนี่ใบนี้
ไปไหนไปนี่เหรอ
อุ้ย
อ๋อ มันโหดอ่ะอันนี้มาดูฝั่งนี้
มัน นี่ตรงนี้เต็มเลยนี่นี่มายาลาเดี๋ยวเหลือให้น้องบ้างนะนี่นี่แล้วดอกมันสวยไหมสวยมาก
สวย
อ่ะไปกดตรงแบบปานนะ
หนูกดกี่อันดี
เดี๋ยวรอให้น้องด้วยนะน้องมาปะเนี่ย
หนึ่งสองบู
น้องอุ้มโจอี้มาด้วยไม่เอา <laughs> เฮโน่เอาโจอี้วางที่เดิม
เราจะไปปล่อยกันค่ะ ไปปล่อยไก่ ปล่อยสัตว์ทุกตัวในนี้นะคะ
เดี๋ยวตัวแรกที่เราจะปล่อยคืออะไรคะ
ก็คือไก่ใหญ่เด้
มาแล้วเว้ย เอ้ย ไปขวางทางเขา
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวพามาดูไก่ตายมีไก่ตายด้วย
อ๋อ อันนี้ไก่ตายนะ
น้องตาย น้อง น้องตุยแล้ว
อ๋อนั่นมีไข่ ไข่อยู่ในนั้น
น้องตุยแล้ว
น้องตุยเย่เลย
น้องตุยแล้ว ดูไข่นะคะ
เมื่อกี้เห็นไข่อยู่ที่พื้นด้วย
ฮะ
ไม่รู้ไข่จริงหรือไข่ปลอมอยู่นั่นน่ะ ที่พื้นตรงนั้นน่ะ
อ๋อเปลือกไข่ฮะ
นั่นน่ะ เห็นเปล่า เห็น
เห็นค่ะ
แต่เอ็นด้าเดินไปหยิบสิ
ไปดูสิ
นี่เพิ่งมีลูกเจี๊ยบเพิ่งออกเลยตัวยังไม่แห้งเลยยังไม่ฟู
โอ้
มาขอดูหน่อยค่ะ
ไหนอะวันนี้เพิ่งออกมาเลยเหรอ
ขอดูหน่อยอุ้ย
ใช่ออกได้สักพักเดียวเอง ขนยังไม่ฟูเลย
น้อง
เออ แม่ก็จะกกให้ไข่มันไอ้นี่
นี่ลูก
โอ้แต่เออแต่นี่มีไข่ไก่มาออกไข่เพิ่ม เนี่ยฮะเขาจะหวงหวงแล้วจะจิกมือ เหมือน
ไอ้ลุยเอ้ย
อยู่นี่
เกียร์คาโรด
ไอเกียร์แล้ว
อืม
มาไปไหน
นี่เขากกกี่วันนะ
อือฮึประมาณยี่สิบเอ็ดวัน
เอาเต้ไม่ได้เอากลับไป
เออพอดีที่นุ่นใส่ไข่เป็ดอยู่
เข้าเครื่องเหรอ อ๋อ
เต็มเลย แล้วก็ โอ้ย
โอ้ย นี่อะไรอะ
เหยียบไง เหยียบ เนี่ย
ลูกมัน โอ
อืม พอเหยียบแตกปุ๊บก็ไม่เป็นละ
้ อันนี้ก็ตาย
พามาดูไข่นะคะ ไม่รู้ว่านี้สีน้ำตาลหรือเปล่า น่าจะสีน้ำตาลนะคะ
อันนี้ไข่จริงไง
ไข่จริงน่าจะเป็นสีน้ำตาลแล้วนะคะ
นี่คือไข่ไก่อะ
ยาวมากเลยค่ะ เดี๋ยวพามาดูตรงนี้นะคะยังไม่มีนี่ก็จะมีแม่ไข่อยู่นะคะ เดี๋ยวออกไปข้างนอกกันนะคะ ที่ออกไปก็ ตอนนี้เราก็ออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปพาดูหมาโจอี้กันค่ะ
เมื่อกี้ลูกไก่จิกขาด้วย เดินมาจิกขาเลยสงสัยถ้าจะหิว
เออนี่ตามมา ตามมาเลยนะคะ
เออเราก็ไม่ได้ขนมมาด้วยเนาะมีขนมด้วย
ที่
โอ้
ไปกินอะไรกันดีอ่ะ
พิษณุโลกนะคะ มันจะลมแรงมาก
เป็ดนี่เป็ดมันก็เป็ดน้อย
อันนี้อาหารของแกะนะคะ
อันนี้เราจะทำที่ที่ให้อาหารแกะไว้ตรงนี
แล้วเขาจะใส่กล้วยไว้ก็นะคะ
้
นี่แล้วก็อันนี้ ก็จะเป็นตารางแบบเก้าช่อง มีแปดช่องทุกสีแล้วก็อันต่อไปนี้ อันนี้ก็จะเป็นถังเหมือนกันนะคะ
ถังใส่อาหารแกะค่ะ
ใช่
ก่อนที่เราจะแบ่งไปในช่องเมื่อกี้
ใช่
แล้วไปดูน้องกันน้องเล่นอะไรกันเนี่ย
ใช่ ไปดูกัน อันนี้เป็นศาลาที่วางสัตว์ไว้ได้ค่ะ นี่ว้าย
อุ้ย เลอะไหมคะ
นี่เลยค่ะ
น้องทำอะไรคะ
นี่ อุ้มหมาโจอี้อยู่ค่ะ
โอ้ น
ถอดเสื้อกันหนาวนะคะ
น้องกลัวโจอี้หนาวเหรอลูก กลัวโจอี้เหงาใช่ไหม ไหนวันนี้โจอี้ใส่ชุดอะไร
ฮัทด็อกนะคะ
นี่
ฝั่งนี้มีเตียงอะไรมีแล้ว
โจอี้ใส่ฮอทดอก
มามามานี่ก่อน
ตอนนี้คือเป็ดออกมากินข้างนอกกันแล้ว
ใช่ค่ะ นี่เป็นดอกไม้นะคะเดี๋ยวเราถอดเสื้ออีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะเพราะว่าน่าต้องใส่เสื้อสองสามชั้นเพราะว่ามันลมแดดแรงนะคะ
ตอนนี้เราอยู่เรามาตอนเดือนธันวาอากาศมันก็เลยเย็น
เย็นสบายมาก
แล้วตอนนี้นี่คือถ้าลมพัดปุ๊บนี่โห สบายมาก
ตอนนี้นะคะ แล้วอันนี้นะคะเป็นฤดูหนาวด้วยนะคะผสมกับฤดูร้อนมันก็จะร้อนร้อนหนาวหนาวนะคะ พิษณุโลกมันก็หนาวมามาแบบนี้นะคะ เพราะว่า
เป็ดก่อน
เดี๋ยวไปเก็บไข่เป็ดก่อนนะคะ ตอนเดินนะคะ ก็จะเจอแกะฝูงใหญ่
ไปที่เดี๋ยวเก็บ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ๆนะคะ
นี่แกะออกมาแล้วเห็นไหม
มีลูกด้วยนะคะ
ออกมากิน
มีลูกด้วย
เหมือนที่เราบอกไว้เลย
อุ้ยมีลูกด้วยนะคะ บางตัว บางตัวก็ไม่มีลูกนะคะ เป็นรูปตัวใหม่
มาเหรอโอ้นั่นตัวนั่นชื่ออะไรลูก
ตุยตุย
ใช่ตุยตุยหรือเปล่า
ตุยตุยค่ะ
อ๋อ
ถ้าเกิดตุยตุยค่ะ น้องชื่อตุยตุยน่ารักน่ารักเพราะว่าน้องเป็นเด็ก
ไปเก็บไข่เป็ดกับพี่ลุยกันเร็ว
มารู้ ตามมานี่นะคะ ไปเก็บไข่เป็ดกันค่ะใจเย็นก่อนนะคะ ไม่ไหว
พี่ลุยอยู่ไหนลุย
ตอนเข้ามานะคะ
พี่ขอโทษ
เราก็จะไปเจอเจ้าของที่ฟาร์มที่นี่นะคะ
ช่วยหน่อย มองไม่เห็นเลยอะ จะให้เสือพาไป
ชื่อว่าอีลุย
ฮะอ๋อใครอยู่ฝั่งนู้น
พาไปไปเก็บไข่เป็ดนะคะ
นี่ไปดูที่กับ การอ้อมโกดังนะคะ มาป้าถือถังให้ไหมหนูเดินปะอ๋อเล่นเกมเลยดูดิ
ธรรมดาเขาเดินเลาะตรงนั้นกัน แต่ว่าทางมันเล็กเด็กเดินไม่ได้วะ
เอ้ยยังไง
อืม
ไปมาอยู่ที่นี่แล้ว
นี่เราจะไปเก็บไข่เป็ด
ไข่เป็ดนะคะ ตามตามอีรุย
ไม่รู้เดี๋ยวอายุเท่าไหร่อะธรรมดาไออีกามันถ้ามันไข่ข้างนอกมันจะมากิน
ตามตามอีรุยไปเลยนะครับทางนี้เป็นทางที่เราเข้า
ใครมากินวะ
อีกาเหรอ
มาจากฟาร์มนะคะปกติน้ำจะมาท่วม
ตาม
อากาศมันเริ่มเย็นเมื่อไหร่แค่
ปกติน้ำจะท่วมด้วยนะคะ
พอๆกรุงเทพหรือปะ
ใช่ใช่
อาทิตย์ที่แล้ว
ระวังไปทีใช่ก็ช่วงที่เขาประกาศว่ามันจะ drop ลงอ่ะทำอะไรจ๊ะ
อันนี้ดีแล้วไม่เปียกแต่ก่อนเปียกเลย
นี่มีไก่อยู่ตรงนี้ด้วย อ่ะขึ้นมายืนบนข้างบนที่เป็นปูนลูก
หนึ่งตัว
มันมา
ไหนเรากำลังจะเข้าไปแล้วโอ๊ย
ใช่ค่ะ
เห็นไข่เปล่า
ตรงนั้นมีไข่ป่ะเราลองดูดิ
ดูที่พื้นดีๆนะ ดูที่พื้นดีๆนุ่น
นั่นแหละดูขนน่ะ ตรงขนน่ะ ดูดิมีไข่ป่ะ
ไม่มีนะคะ
จับก่อน
เดี๋ยวจับให้ดู
ระวังนะ
ไข่อยู่นี่หมดเลย
อ๋อพี่เดินล้อเอาพี่เดิน
โอ้เยอะมากเลย
เก็บได้ไหมอะ
ตกน้ำ
เราอะอ๋อนั่นคืออะไรอะไข่แตกเหรอ
เก็บได้ อันนั้นอะ อันนั้นมันโดน ไม่ไออีกามากินไงเจาะไปกิน
อ๋อ
เข้ามาเช้าเช้าๆอะ
นี่ไงที่พื้นอะ
มาสายๆ
มันเป็น
ที่ขาหนูอะ
มา
ที่ขาหนูหนูจะเหยียบแล้ว
ไม่ใช่มันแตกแล้ว
ใช่เนี่ยโดนอีกากินไง
ข้างในไม่รู้มีหรือเปล่า แต่ว่ามีบาร์บารี่กำลัง
นี่
ไหน
จะตกอยู่
จับมันเก็บเก็บได้ไหมอะ
เก็บได้ไหมคะ
เก็บได้หมดเลย
เก็บได้เลย
โอเคค่ะ
ระวังเลื่อนลงไปทับไข่บรึ๊ด
ค่อยๆนะแค่นั้นแค่นั้นอย่าเพิ่งแค่นั้นนี่นี่นี่เห็นไหมแค่นั้นเอาขาข้างหนึ่งลงไปเหยียบตรงนี้เลยอ่ะขาข้างหนึ่งลงไปเหยียบก่อนโอเค จะได้ไม่ล้มแล้วคราวนี้แล้วก็อย่าแย่งกันนี่ถังอยู่นี่ เก็บทีละฟองเดี๋ยวแตก
ถ้าถ้าไปฟาร์มที่อื่นจะไม่ได้บรรยากาศแบบนี้
ใช
เดี๋ยวแตกค่อยๆ
จะดู
่
เก็บทีละฟองเอาอันนี้มาอ่ะวาง
ดีกว่านี้ อันนี้คือฟาร์มเลี้ยง
อันนี้ฟาร์มรักมั่นคงลงฟาร์มเลี้ยงอะไร
อ๋อฟาร์มรักมั่นคง
เอนด้าไปไว้ในถังเลยลูก
เขาปักดินก่อน
เออ ดูดิ เนี่ย
ทางนะ
เห็นได้ถังอยู่ข้างหลังนี่
โดนเจาะ โดนเจาะไปกินน่ะ
อืมกินสะอาดด้วยนะ
อีกามา อีกามาเอาไปกิน
กินเกลี้ยงเลย
อืมก็ดีอะยังกินสะอาด
อันนึงนะเอาขึ้นมาก่อน หาพื้นที่เก็บแย่มาก
ทุกอย่างย่อยสลายได้
ใช่โอ้เก่งมาก วางดีมากเลย วางเบามากเลย สุดยอด
ต้นข้าวหายไปแล้วอ่ะ วิวสวยๆแป๊บเดียวเองเดือนเดียวเอออาทิตย์เดียวเอง
เออเขาเกี่ยวไปละ เกี่ยวไปละแล้วนี่ไถใหม่ละ ใช่
เตรียมปลูกข้าวใหม่
นี่เขาคือเขาโปรยไปแล้วใช่ไหมอืมมีเมล็ดเมล็ดแล้ว
หวานลงแล้วนี่ไง นะมีเม็ดข้าวแปะๆอยู่ แล้วเดี๋ยวพอเม็ดข้าวขึ้นขึ้นขึ้นสักนิดนึงอ่ะเขาก็เขาก็จะปล่อยน้ำเพราะว่าที่นี่ทำทำนาแบบ
อ๋อ
น้ำมันเยอะไง ก็เลยไม่มีไม่มีความกังวลว่าจะต้อง
แสดง
เออจะแรง
น้ำมาจากไหนเนี่ย
เขาก็สูบขึ้นมา
บึง
ใช่
โอ้ได้เยอะเลย แล้วทำไมเขาถึงมา
ตกตรงนี้
ฟักที่เดียวกัน
ฮะ
นี่คือจากตัวเดียวเหรอ ไม่ใช่
ไม่หลายตัว
แล้วมันมาอยู่ตรงเนี้ย
จากตัวเดียวเอาขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ระวัง
ทุน น่ากลัวมาก
ก็ธรรมดาเขาจะฟักไอ้ออกไข่ข้างในแหละแต่ว่า
มาพัดให้เดี๋ยวตกแตก
พอมันเหมือนกับ พอมันมาเจอตรงนี้ปุ๊บมันก็จะมาไข่ที่เดิมๆ
อืม
เพราะว่าเนี่ยมันจะมีเหมือนกิ่งไม้มีอะไรหน่อยใช่ไหมเขาไข่ได้เขาก็ไข่
ไปเดินตามที่ด้วยไปหัวหน้าเผา
เดี๋ยวตามอีลุยไปเก็บไข่เป็ดต่อนะคะ แล้วก็ไปเก็บไข่ไก่ต่อนะคะ
จ้า
ใช่
ไปดูตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บไปเก็บไข่เป็ดต่อนะคะ
เออ ไปเก็บไข่ไก่สิ
ค่ะ
ไข่ไก่มีเยอะแยะเลย รอบนี้นี่ได้ไข่กลับกลับบ้านไปทีแล้วนะเนี่ย
หมดหมด
ครั้งที่แล้วเอาไปกินโอเคใช่ปะหรือว่ายังไม่ได้ทำกิน
กินไปสองสามฟองเองเจ้อะ
ตอนนี้เดี๋ยวเราเดินไปก่อนนะตอนนี้เป็นทางเดินเข้าไปในฟาร์มค่ะ
ถูกแล้ว มากินอะไรในคอกลูก
เงินสิบเก้าสิบเก้าอยู่ในคอกเดี๋ยวพาไปเก็บก่อนนะคะเก็บไปเก็บไข่ไก่เก็บไปไปไข่ไก่มีหินเข้ารองเท้า
น้อง คอกไก่ไข่อะ มีไข่ไก่ตึมเลยคอกเนี้ยมีไข่ไก่ตึมเลยพ่อจะเก็บยังไงเก็บ
อ๋อที่เก็บไว้ใส่ในเลยเหรอหรือว่าเขาแยกกัน
ถ้าอะไรเก็บไปรวมกันก็ได้
ไม่มีแกะเขาลูกไหมไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มีไม่มีไปไปเก็บไข่ไก่ต่อไป
แหมจะมาเห็นแกะข้อลูกทุกรอบเลยเหรอ
ใช่
ป้าพูดเล่นตลอด
แต่ว่ามีก็ดีนะ
เขินอะไร
พามาเก็บกระดูก
งั้นมาเอ้ย นี่กลับวันจันทร์ใช่ปะเออ
ไปไปเก็บ
ถ้างั้นก็ให้คลอดวันอาทิตย์ตอนสักประมาณบ่ายๆแล้วกัน เอ้ยวันจันทร์ตอนเช้าดีกว่า จะได้มาเห็น
ไป
สั่งได้ด้วยเหรอสั่งแกะคลอดลูกได้
ไปเก็บ มาที่ไรแต่เรามาทุกทีมันเข้าทุกทีเธอ
อี ยา
นี่ไข่ไอไข่ไก่เต็มเลย
นั่นน่ะนั่นคือตัวใหม่ใช่ไหม
ไอเดือนไง ไอตุยตุยเนี่ยที่ครั้งที่แล้วมาเจออะ
ตุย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 ใช่ไหมอะ โตแล้วเนอะ
ลุยดาวอะเออ
ตามมานี่เลย
จะเข้าไปเก็บไข่ไก่เปล่า
เจ๊ แต่ว่าไข่ไก่มันแยกยังไงอันไหนปลอมไหนจริงอะ
อ๋อจริงมารวมกันอยู่แล้ว
อ๋อไอ้ที่อันใหญ่ๆข้างๆนี่
สี สีใช่ที่มันแบบเป็นสีเดียวกันอะ
แล้วหยิบได้เหรอมันไม่ได้กกอยู่เหรอ
โอ้แต่มันเยอะมากเลยนะ
ใช่ใช่
ไปเลยไปเก็บเลยเด็กๆ
เมื่อวานพี่สารโรจน์ไม่ได้เก็บมั้ง
เมื่อกี้เจ๊บอกว่า
มีไข่ไก่
มันมากบแล้วอะ
โอ้
ฮะ
มันมากกแล้ว
มันมากบแล้ว
อ๋อเดี๋ยวอีเอาออกให้ อ๋อแปลว่ามันจะมาไข่อะดิ
เหรอ
ถ้ามันไม่มาไข่มันก็มากกอย่างเงี้ยแหละไอ้พวกนี้
มาตรงนู้น
ทำไรจ้าอ้าว ผิดผิดอัน แหมเองมาอยู่ ที่เขานี่ หนู
อะ
หนูมาอยู่นี่มา
เราต้องเก็บก่อนไหม
หวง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 อะกบ
โอ้แต่เขาก็ไม่
กบอันนี้กบอันนี้
กัดอะไรเนาะ
กบอันนี้ เออมาเก็บอันนี้ เออนี่ต้องหยิบเบาๆเลยนะ
เด็กๆมาส่งไปเลย
อันนี้เปลือกบางกว่าไข่เป็ด
อืม
เออ
เอามาวางเบาๆวางเบาๆ
อืมเบาๆเลยลูก
เดี๋ยวแตก
มาว่าปล่อยนะ
แตกแตกเลยไม่ได้กิน
มันลื่นมากเลย
อุ่นไหม
อุ่น
อุ่นอุ่นไหม
หนักนะเนี่ย
อู้ ตกใจ
ลูกสีชมพูต้องเอาไหมอะ
เอาไปหมดเลยค่ะเบาๆวางเบาๆโอเค หมดแล้วใช่ไหม
น่ามา
โอเค ที่เหลือคืออะไรเขากบอยู่
นี่เขาขายอยู่
เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาขาย
แค่คืออันนั้นหมด
ไป
ก็จะ
มีไหมมีไหมไหม
ดูไก่
ออกออกออกแล้ว
ออกไหม
ตอนนี้น่าจะเริ่มแล้วล่ะ
ออก
เนี่ย
เพราะแดดออกแล้วอะ
นี่อยู่ข้างใต้เดสุซอ
มัน
โอ้
มันเข้าไปรวม
นี่เขาเพิ่งออกมาเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้
ไม่เดี๋ยว
เป็นสีน้ำตาลด้วย
พักก็จะเปิดแล้วนี่
เพราะว่าเขาคือไก่
ไข่ไก่ไง
ไม่มีแดด
นี่เพิ่งออกจากก้นเลยนะจ๊ะ
โอเคนะไม่หนาวเลย
ไข่สดๆ
ไม่เหมือนเมื่อเช้า
สำหรับเราไม่แต่สำหรับ
เลย
มัน
เขา
มันมันออกไข่อีกอันแล้ว
เฮ้ย
เหรอ
อืม
ว้าว
ตัวที่อยู่ในเนี้ย ตัวเนี้ย
อืม
ออกแล้ว
มาม้าตื่นเต้นเลยอะ
แต่มาม่าไม่เห็น เคียน่าเห็น
อ้าวเหรอ
เอนด้าเห็น เอนด้าเห็นจังหวะ
ขอแก้
โอ้โห
ร้อนเลยไหม
ยังมียังมีน้ำน้ำอยู่เลย อันนี้ไข่สดมากๆจากก้นไก่เลยจ้า
จากก้นเลยเขา เสร็จแล้วก็ไปเลย
บางตัวจะออกแค่หนึ่งแล้วได้ไข่
โอ้โห
อาป่าเดิน
กำมาเต็มมือเลย ใบใหญ่ด้วยอะ ดูดิเทียน่าถือแบบเต็มมือเลยอะ ดูดิ
อืม
อ้าวเคียน่ามองไม่เห็น นี่นี่มานอนตรงนี้รูนี้รูนี้ เห็นเปล่า
อันนี้มาพักอุ้มได้ไง
ไก่มันอยู่ในไฟ
ไป
เออ มันล้อมรอบไฟไง
มันหนาว
โอ้ยหนักกว่าสิบเก้ากระโจอีกตัวเนี้ย
หนูจะกินนมอีกไหม
เห็นยัง
ไก่มันหนาว
เห็นตรงไฟไหม
ก็เลยต้องไปอยู่ที่ไฟ
ไก่มันจะอยู่ลุมๆเต็มไปหมดเลยเห็นไหม
ไหนมานี่ มาดูนี่ว่าจะกินนมอีกว่า
โอ้มันเหรอ
แล้วก็ มีคนมาปิดเอาไว้ตรงนี้อะตอนนี้ไม่มีคนปิด
อืม
อืม
ไก่ใส่เสื้อหนาวเหมือนหนูไม่ได้
อืม ทำท่าไก่สิ <laughs> นี่มันเพนกวินชัดๆเลยอะ
ก็นี่ไงทำแบบเนี้ยป๊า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 
สี่ตัวนี้เหมือนรอ เปิดประตูให้หนูหน่อย หนูจะไปฝั่งนู้นแล้ว
ได้
อุ๊ยอันนี้มี
อืม
ทำไมอะ
เตียงนอนด้วย นอนให้ดูหน่อยเร็ว
แต่มันเป็นรูปปลาดุกอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไอ้เนี้ย
ขุดๆอาจจะมีปลาดุกป่ะ
กินได้
น่าจะเป็นปลาช่อนมากกว่า นี่ก็น้ำก็ลดลงมาเยอะเนี่ยเห็นปะใบยาลาบใช่ไหมเนี่ย
อืมสวยมากเลย
ว้าว
เป็นแดกคูล่า
หันหน้ามา
เป็นแดกคูล่าผิดอะ
ชิลมาก
ไส้กรอก
ไม่ได้คิวนะคะเก็บหลัง
เดี๋ยวไส้กรอกก็โดนอะไส้กรอกกับเพื่อนแบบนั้นเนี่ยเดี๋ยวไส้กรอกก็โดนแล้ว
โอ้ยโอ้ย
ไก่โอ้ย
เดี๋ยวไปเอ็น่าจะมาเล่นชิงช้าให้ดูนะคะ
ตกใจเลย
ไม่เรียกค่ะ
ใช่
นี่ปกติน่าจะเล่นกับกับเพื่อนแบบนี้นะคะ นั่งแบบนี้เข้าไป แล้วก็นั่งแบบนี้
เฮ้ย เสียว
ตกมาไหนครั้งละ
เหรอ
ชินละ
ตกลงมาด้วยเหรอ
ตกตรงนั้น ว้าย
อย่าให้ตกเลย เดี๋ยวก้นกระแทก
จุกจุกจุกเอ็นด้าปกติเพื่อนเพื่อนเราจะเอ็นด้าจะเล่นบางทีเพื่อนจะให้เล่นแบบนี้
อืม มันขี่ม้า
หมาคึกนี่เดี๋ยวพาไปดูแกะตัวใหม่
เดี๋ยวกินอะไรกัน
ชื่อชื่อว่าตุยตุยกันนะคะ
นั่นสิ เด็กๆกินอะไรดีเอาป้ากินได้หมด
ข้าวไข่เจียว แต่ว่า
อยากเอาข้าวไข่
เด็กเอ็นด้าไม่น่ากิน
ที่นี่มีพวกเกาเหลาอะไรพวกนี้ใช่
อยากกินข้าวไข่
เกาเหลาข้าวสวยอะไรเงี้ย
เออ
เจียวอะ
เกาเหลาเนื้อเกาเหลาเนื้อก็เลยเกาเหลาแบบต้มเลือดหมูอะไรอย่างเงี้ยน่ะ
ตัวใหม่ไม่อยู่ตรงนี้หรือเปล่าลูก
ตัวใหม่อยู่ไหน
นั่นไงมาแล้ว
ร้าน
นั่นหรือเปล่า
ใช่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 
ที่วิ่งมากับแม่เนี่ย
นี่ตัวใหม่ตุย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 นี่น่ารักตุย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 หนีแล้วอะ
สิบเก้าแทนไหม
เก้านี่อย่าไปลูกน้อยหนูจะไปเนี่ย
สี่หกห้าศูนย์เก้านะ โอเค
เหมือนไม่มีใครฟัง ไม่มีเสียงตอบรับจากนี้
ไม่ใช่เขาไม่อยากฟัง เขาอยากฟังข้อข้อมูลนี้ เพราะว่าอยากจะนั่ง
เขาอยากจะนั่ง
อันนี้นั่งก่อน
ไปกินน้ำหน่อยไปกลัว
อ้าวชีชี
ซีซี
วายอ๋อมันหาที่ฉี่ไม่ได้ป่ะมันวิ่ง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 
เออมันถ้าเวลามันจะฉี่มันจะเดินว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 น
แล้วก็เหยียบด้วย
ไอ้มันมาแล้ว ไม่ได้เรียกไม่ได้เรียก เรียกเอนด้า เอนด้า ดูดิเอนด้าหรือแกะจะมาก่อน นี่ดูโจอี้กระวนกระวายมาก
โจอี้อะโจอี้อยากอื้อหรือเปล่าไม่รู้อื้ออะไรลูกอื้ออะไรเดี๋ยวมาม้าล้าง
อะไรนะไม่น่าไป
อ่าเดินออกไป
เปล่าบอกโจอี้บอกว่าให้อื้อเลย
ไปมาไม้เซฟไปไปดูบอกว่า
เราจะพามาดูไมยราบกันนะคะ
นี่นี่นี่ตามตาม
เดี๋ยวน่าจะลงไปแตะใบมัน
อะนี่จริงๆ ตรงนี้ก็ได้แล้วนะแต่เดี๋ยวจะไปตรงกลางดี
ดูนู้นเด็ตรงนู้นอะ เนี่ยเป็นพุ่งเลย
เนี่ยพอเราออกไปเดี๋ยวเจ้าก็ล็อกเราเลย
นี่นี่นี่มาตรงนี้มาตรงนี้เด็ก
นู่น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 ตัวนู้นนู่นน่ะนู่นน่ะตัวนั้นน่ะ
ๆนี่ไง
ตัวนู้นน่ะ
แตะได้ไหม
โอ้ยแต่ทีละอันดิแต่แต่ทีละนิดนึง ค่อยๆแตะไอ้ชนะแตะสิ
นี่นี่เขาอยากแต่อย่าดูนู่นเด็กๆดูนะหนึ่งสองสาม เปียกด้วยใช่ไหมอุ้ยมันหุบหมดหมดเลย
โดนหนอน
ไหน
ก็เมื่อกี้เนี่ยต้องระวังค่ะ เนี่ยมันมีหนามอยู่ลูก
อะค่อยๆงั้นค่อยๆจิ้มพอ
อือใช้จิ้มจิ้มดีกว่า จงฮุบ
โอ๊ยหนูจะเล่นมายากลให้ดูนะมา
นี่ ฮะ
หนูจะเล่นมายากลให้ดูนะคะ
ทำไงอะคะหุบไหม
มาหากันเต็มเลยมันถามว่า มีอะไรกินไหม
เคน่าเป็นไรอะลูก
ฉัน ฉันอยากกินอะไรสักอย่าง
ไม่มี
เอาเคน่าลงไปเร็วเคน่าขี่แกะลูก
อยู่ตรงนู้น ไม่เอา
ป้าขี่แกะหน่อย
ไม่เอา
อยู่ตรงนู้นโจอี้ด้วยโจอี้อยากลง
หนูเธออย่าเลยเดี๋ยวมัน
น่าสงสารโจอี้อะหมามานี่มาด้วย
มันช็อก ไม่จับน้อง
ไม่กลัวแล้วเหรอ นี่เจเจเขาไปเลี้ยงสิบเก้าแล้ว นี่คือสิบเก้านะคะ
น้องมีมันมีแม่ชื่อเซเว่นแล้วแล้วตอนที่ตอนแม่ชื่อเซเว่นก็เขาก็เอาลูกมาเป็นเทนเทนแล้วเทนแล้วเทนแล้วเขาก็ไม่เลี้ยงลูกชื่อเทนเทนแล้วเทนเทนเขาโตแล้วเขามาไอเขาก็เอาไปขาย ก็เลยเอามาอีกตัวหนึ่งไปไปว่าตัวตัวตัวที่สอง
อืม
ตัวนี้ที่
แม่ไม่เลี้ยงอีกแล้ว
คือแม่เนี่ย ชื่อว่าเซเว่นใช่ไหม
ใช่แล้วตัวแล้วแม่คือเซเว่น
แม่คือเลี้ยงลูกไม่เป็น อ้าว เด็กๆยืน แกะมา แกะมาแล้วค่ะเพราะรถจะมาลูกเด็กๆยืนก่อนค่ะ
แต่ถ้าอุ้มลูกเจี๊ยบต้องเข้ารถแล้วนะ เพราะว่ามันจะอุ่นๆเพราะมันหนาว
ต้องอุ้มตลอด
อุ้มเหมือนฟูฟี่อะลูก
โอ้ย มันไม่จิกหรอก ตัวแค่เนี้ย
ตัวแค่นี้มันจิกไม่ได้
อุ้มเหมือนฟูฟี่เลย
จิกไม่ได้เลย
เออ ใช่
เออ ถ้าหนูใช้มืออุ้งมือก็ได้แล้วก็
เอาไว้เอาไว้ที่อก
เอาไว้
ให้มันอุ่น
ปิดปิดไว้แค่นั้นไอ้นั่นไอ้นั่น
เออ
มันมีสองขา
ปิดไว้อย่างเงี้ย
มันเอาขาอีกอันนึงมา
เออ
ไอ้นั่นปิดอย่างเงี้ยไอ้นั่น
อะแล้วเอามือเอามือประกบกันหน่อย เอามือประกบกันหน่อยนึง
ไอ้นั่น
หนูด้วย
อะ หนูเอามืออ่า
เออเออเออ
ถูกต้องถูกต้องเนี่ยนั่นแหละนั่นแหละเก่งมากเก่งมากลูกทำไง
ๆอ่า ไป ขึ้นรถเลย ไม่ขึ้นรถคันนู้นเลย
ไม่ได้ไม่ได้นี่ลมตีไปเดี๋ยวไก่ตายเดี๋ยวไก่ตาย
งั้นเดี๋ยวทิ้งเลย
ให้เอาไปอย่างนี้เหรอ อ๋อ โอเค
ไปไปไป
ดูรถดูรถไป
ไป ตอนนี้คือเราเปิดฟาร์มกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถจะไปกินข้าวกันแล้วใช่ไหม
ใช่
นี่เราต้องเลี้ยงน้องลูกเจี๊ยบด้วย เพราะเดี๋ยวเขาอากาศมันหนาวมาก
ขออยู่บ้านขออยู่บ้านขอถือนะ
ไปเอาขึ้นรถกัน
ระวังระวังประตู
In da in Kiena.